เมืองนาโกโร่ หมู่บ้านตุ๊กตาที่น่าเศร้า เหตุการณ์บางอย่างที่แสนลึกลับได้เกิดขึ้นณหมู่บ้านนาโกโร่ บนภูเขาที่เงียบสงบของญี่ปุ่น ความตายร่วมกับอัตราการเกิดที่ลดลง ได้ส่งผลให้จำนวนประชากรในหมู่บ้านค่อยๆลดหายไป เด็กหนุ่มทั้งหลายจากหมู่บ้านแห่งนี้จะละทิ้งบ้านเกิดมุ่งหน้าไปค้นหาโอกาสในเมืองที่ใหญ่กว่า พวกเขาตระหนักดีว่าความฝันทุกอย่างจะเลือนหายไป หากว่าพวกเขายังคงอยู่ที่นี่ แต่ความฝันมักจะหลีกทางให้กับความเป็นจริงที่โหดร้ายของชีวิต คนหนุ่มสาวบางส่วนหันไปใช้ชีวิตกับการค้าประเวณี ให้บริการมนุษย์เงินเดือนขี้เมา ที่ทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงสามีหรือภรรยาขี้โมโห และลูกๆที่แสนงอแง ปัจจุบันนี้ นาโกโร่เป็นหมู่บ้านที่มีประชากรเพียงแค่ 35 ชีวิต ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ที่ไม่เคยคิดจะจากไป หรือไม่ก็ไร้ความหวัง สิ่งเดียวที่พวกเขามีไว้เป็นเพื่อนคลายเหงา ก็คือตุ๊กตาผ้าที่มีจำนวนมากกว่าคนถึง 3 ต่อ 1 ตุ๊กตาเหล่านี้เป็นผลงานของซุกิมิอายาโนะหญิงวัย 65 ปีที่ได้เดินทางกลับสู่นาโกโร่เพื่อดูแลบิดาที่สูงอายุ หลังจากที่เธอได้อาศัยอยู่ที่โอซาก้ามานานหลายทศวรรษ นับได้ว่าซึกิมิเป็นพลเมืองที่อายุน้อยที่สุดในนาโกโร่ เธอกล่าวว่าพวกตุ๊กตาเหล่านี้นำความทรงจำกลับมา เธอพูดถึงตุ๊กตาที่คอยเฝ้ามองทุกความเคลื่อนไหว ด้วยสายตาที่ดูเหมือนปลาตาย ท่าทางที่ผิดธรรมชาติของพวกมันอาจจะทำให้ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนและไม่คุ้นเคย รู้สึกไม่สบายใจ พวกตุ๊กตาเป็นตัวแทนของผู้คนที่เคยมีชีวิตอยู่ในนาโกโร่ อย่างเช่นหญิงชราที่เคยมาดื่มชาและนั่งคุยกัน ชายชราที่ชอบดื่มสาเกขณะเล่าเรื่องต่างๆ พวกมันทำให้เธอนึกถึงเมื่อครั้งที่พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ ความหวังที่ประชากรในนาโกโร่จะเพิ่มขึ้นนั้น มันริบหรี่เหลือเกิน เมืองแห่งนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เกียรติกับผู้คน และเมืองที่เคยมีชีวิตชีวาในอดีต เนื่องจากสิ่งเดียวที่อาศัยอยู่ที่นาโกโร่ในตอนนี้ ก็คือผลิตภัณฑ์จากความทรงจำของหญิงชรา